สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผม Tee Pattaya นะฮะ เข้ามาแล้วฮะ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะฮะ
Entire suburban
นี้ผมจะเอาคันนี้นะฮะ Nissan Teana ปี 2004 คันนี้นะฮะ ครั้งที่แล้วที่ผมรีวิวไปฮะ ผมตัดราคาเงินสดนะฮะ ขายตามสภาพฮะ แล้วคลิปที่แล้วผมตัดไปที่ 99,000 บาทฮะทุกคนฮะ ค่อนข้างจะราคาค่อนข้างจะถูกมากทุกคนฮะที่หลาย ๆ คนฮะที่โทรมาหาผมฮะเขาอยากจะทราบรายละเอียดว่ารถมันเป็นอะไรมันพุ่งขึ้นนะฮะ รถมันขับได้นะ แต่ว่าถ้าให้ดีฮะต้อง ไป ซ่อมบำรุงอีกสักนิดหนึ่งนะฮะ แต่ว่าผมไม่มั่นใจว่าจะต้องทำอะไรบ้างฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพารถคันนี้ไปให้ช่างนะฮะ ไปตรวจสภาพรถกันนะฮะว่ารถมันเป็นอะไรต้องซ่อมอะไรบ้าง มีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่บ้างฮะอู่ของเขานะอยู่ไม่ไกลจากที่นี่นะครับ อยู่ใกล้ๆตรงนี้ครับไปเราไปดีกว่า โอเคครับผมทุกคนครับเดี๋ยวผมจะเอาคันนี้นะฮะไปให้ช่างดูสักนิดหนึ่งนะฮะมีหลายๆคนนะที่โทรมาแต่ว่าคืออย่างที่บอกฮะเพราะว่าหลายๆคนที่โทรมาเนี่ยคือเขาอยู่ต่างจังหวัดนะคือรถผมจอดทิ้งไว้นานมากนะครับก็ตั้งแต่รีวิวไปผมก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับเพราะว่าไม่มีเวลาขับแล้วก็ไม่มีเวลาเอาไปให้ช่างดูด้วยครับ เนี่ย แต่เวลาสตาร์ทเห็นไหมฮะเวลาสตาร์ทเนี่ยคือปกติเลยนะครับ ปกติเลยฮะระบบแอร์ก็คือเย็นนะฮะไม่200,000 กว่าครับ203,000นะครับ เนี่ยคือเวลาเร่งนะครับปกติเลยนะครับทุกคนครับ เนี่ยคือระบบภายในคือทุกอย่างสมบูรณ์หมดเลยนะระบบภายในแอร์เย็นนะครับช่วงล่างดีนะฮะ เกียร์ปกติเลยนะครับทุกคนครับ อ่ะไป เดี๋ยวผมพาทุกคนไปหาช่างนะครับจะได้รู้ว่า ถ้าเกิดว่าซ่อมคันนี้แล้วจะหมดเท่าไหร่ฮะ ก่อนอื่นฮะอย่าลืมคาดเข็มขัดนิรภัยทุกครั้งนะฮะทุกคนครับ คันนี้นะฮะถ้าพูดถึงการออกตัวนะก็ถือว่าปกตินะทุกคนครับ ระบบเกียร์ถือว่าสมบูรณ์นะฮะ เวลาถ้าเกิดว่าขับอย่างนี้นะฮะเหยียบแบบนี้นะฮะเราไม่รู้สึกว่าเครื่องกระตุกหรือว่าเกียร์กระตุกนะฮะช่วงล่างดังกุ๊กกักกุ๊กกักคือปกติของเขาเลยฮะ แต่ว่าที่ผมตัดราคานี้เพราะอะไรนะฮะ เพราะว่าบางทีผมเผื่อให้ทุกคนเอาไปซ่อมแล้วก็เผื่อให้ทุกคนสามารถที่จะเอาไปขายต่อได้นะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันเพิ่มต้นทุนนะมันจะต้องคือคันนี้ผมบอกเลยว่าผมขายขาดทุนนะฮะคันนี้นะฮะ ขายต่ำกว่าทุนนะฮะก็ถึงตัดออกไปเพราะว่าไม่มีเวลานะฮะ ช่างของผมอยู่ที่ซอยทุ่งกลมตั้นหมันนะซอย4นะฮะ คือถ้าเกิดเจอตลาดก็คือเลี้ยวซ้ายมาเลยนะครับเลี้ยวซ้ายมานะฮะ มันก็จะเป็นอู่นะฮะคือเขาค่อนข้างจะ ประสบการณ์เยอะนะฮะทุกคนครับ ก็ผมก็ซ่อมกับเขาบ่อยนะฮะก็ ก็คือส่วนมากก็คือซ่อมแล้วก็คือจบนะฮะไม่มีอะไรฮะทุกคนครับ นี่ ดูช่วงล่างก่อนอัตราเร่งของเขาฮะเห็นไหมครับ เนี่ยอัตราเร่งของเทียน่าคันนี้ก็ถือว่าโอเคนะเห็นไหมครับ คือปกติเลยครับไม่มีอะไรเลยครับ แต่ผมก็ไม่ได้กลัวนะฮะแต่ว่าอย่างที่บอกฮะว่า บางคนที่อยู่ไกลๆนะฮะที่เขาโทรมาติดตามอยู่นะฮะเขาต้องการรถให้แบบเหมือนสมบูรณ์นะฮะแต่ว่าบางคนเขารับสภาพได้นะเขาจะเอาไปซ่อมเองนะฮะแต่ว่าเหมือนเขาบางคนก็ อยากรู้ว่าต้องซ่อมเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะฮะ เนี่ยถึงอู่แล้วครับอยู่ไม่ไกลนะฮะ นี่ อู่นี้เลยครับ อู่ช่างยาวเซอร์วิสนะครับ นี่นะครับอู่นี้เลยครับมาถึงแล้วครับทุกคนครับเดี๋ยวผมจะให้ช่างเขาเช็คให้หน่อยนะครับ ช่างอยู่ไหนเนี่ยช่างยาว สวัสดีครับ
สวัสดีครับเดี๋ยว
โอ้มาดูรถให้หน่อยดิ
ได้ครับ
เช็คให้หน่อย
มันเป็นอะไรมาเอ่ย
มันเหมือนมีอาการแบบว่ามัน เวลาเราชักน้ำมันเครื่องมันจะเหมือนมันจะมีน้ำมันพุ่งนิดหนึ่ง มันมีไอนิดๆอ่ะมันเหมือนมันสั่นๆนิดหนึ่งช่างลองดูให้หน่อย
เท่าไหร่คันนี้
99,000
เฮ้ยพูดไปราคาหลักหมื่น
ราคาหลักหมื่นรถเนี่ยรถราคาหลักล้านหรือหลักหมื่นเนี่ย แต่ว่าผมขี้เกียจซ่อมขี้เกียจเอามาเก็บงาน ในเวลาเครื่องร้อนๆเนี่ยเวลาผมชักมามันจะมีไอขึ้นนิดนึงแต่ว่าขับอะไรปกตินะ
ได้ได้
ครับช่างดูให้หน่อย พอก็มีเทียน่ามาซ่อมกันเนี่ย
ใช่ใช่
โอ้โหดูคันนี้ก่อนเนี่ยพามาดูคันนี้คันนี้ รถในตำนาน อันนี้รถช่างป่ะ รถช่างป่ะ รถลูกค้าเหรอ คันนี้ในตำนานนะถ้าเกิดว่าใครมีเนี่ยซื้อเก็บได้เลยเนี่ยคันนี้นะ เนี่ยครับ มาดูคันนี้ก่อน อันนี้พูดถึงควันก็ไม่ขาวนะช่างยาวนะ นิดหน่อยอะ
ใช่ ภายในสวยครับตัวเนี้ย
หรูมากเลย
อ่า
แล้วระบบเกียร์ช่างยาวลองเช็คดูเลยเกียร์ดีมากเลยเกียร์แบบว่าไม่มีกระตุกนะเกียร์แบบปกติเลย นะแอร์ก็เย็นเห็นไหม
ใช่แอร์เย็นฉ่ำเลย
พอ
ตัวเนี้ยพูดถึงอะหาซื้อน้ำมันเครื่องเกรดดีๆหน่อยใส่เนี่ยผมว่าจบเลยนะ
ใช่ไหม
อืม
อาจจะไม่ต้อง ไม่ต้องอาจจะ
อาจจะ ไม่ต้องฟิตใหม่ใช่น้อยก็
ต้อง ไม่ต้องซ่อมนะไม่ต้องทำ
ใช้
เขาเรียกอะไรนะช่างยาวเรียกอะไรนะ
หัวเชื้อน้ำมันเครื่องครับ
หัวเชื้อน้ำมันเครื่องใช่ไหมครับ
เกรดดีๆหน่อยสักสองกระป๋องเนี่ยผมว่าทุ่นไปได้เยอะเลย
ไปหาซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
ก็ที่ร้านก็มีจำหน่ายครับ
อ๋อถ้าบนเป็น body ของเขานะคือโอเคเลยแหละ คือ body ของเขาคือสวยเลยแหละฮะแค่ fix เครื่องสักนิดหนึ่งนะฮะ มันจะเหมือนมันจะเดินไม่เรียบป่ะ
ใช่ใช่
ใครที่เป็นพ่อค้าเนี่ยสามารถที่จะเอาคันนี้ไปทำขายได้นะ ไปขายต่อก็ยังมีกำไรนะ อาการแบบนี้ใช่อาการหลวมไหม
ใช่ใช่น่าจะเริ่มแหวนหลวมแล้วตัว
แหวนหลวม แล้วพวกปลักเกณฑ์พวกอะไรเนี่ย
มันเป็นฝาสูบเหรอ
ปลักเกณฑ์ฝาสูบต้องเปลี่ยนไหมมันมีผลไหมเกี่ยวไหม
ก็ตัวนี้หลวมน่าจะเกี่ยวกับพวกแหวนลูกสูบมากกว่า
แหวนลูกสูบใช่ไหม
ใช่
แล้วถ้าเกิดว่า ซ่อมเนี่ยมันจบไหมช่าง
แนะนำให้เปลี่ยนเครื่องใหม่ดีกว่าเพราะว่าเครื่องเชียงกงราคาถูกกว่าซ่อม
อ๋อเปลี่ยนเครื่องดีกว่าใช่ไหมถ้าซ่อมมันจะแพงกว่าใช่ไหมว่ามันขับปกตินะเวลาเหยียบมันปกตินะ
ใช่ เออ ว่ามันเครื่องหกสูบไงถ้าเกิดว่ามันหลวมอะไรนิดหน่อยมันก็ยังวิ่งได้ปกติอยู่
อ๋อ แต่ถ้าขับแบบเนี้ยผมถามหน่อยเป็นความรู้ถ้าขับแบบเนี้ยคือไม่ต้องซ่อมอ่ะถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็ขับแบบเนี้ยมันมีปัญหาอะไรไหมมันจะมีผลอะไรไหม
อ่ามีปัญหามันก็มีแต่กินน้ำมันเครื่องอย่างเดียว
เราต้องคอยเช็คน้ำมันเครื่อง
ใช่
คืออย่าให้น้ำมันเครื่องมันขาดว่างั้น
อืม
ใช่ไหม
แต่ถ้าเกิดว่าอาการควันออกเยอะขนาดเนี้ยผมแนะนำให้ลอง ใส่หัวเชื้อน้ำมันเครื่องดูก่อน
ใส่หัวเชื้อเนี่ย
ใช่ถ้าเกิดว่ามันไม่หนักหนาสาหัสมากเนี่ยอาจจะช่วยได้เยอะ
อ๋ออาจจะไม่ต้องเปลี่ยนเครื่องเนาะ อาจจะไม่ต้อง
ใช่ บางทีอ่ะพวกแหวนมันอาจจะติด
แหวนอาจจะติดใช่ไหม
อืม
อ๋อ โอเคก็ถือว่าได้ความรู้อีกนิดนึงนะครับ
ต้องลองเปลี่ยน ใส่หัวเชื้อน้ำมันเครื่องดูเกรดดีๆหน่อย
ครับ ใส่น้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องใหม่
อืมไม่เท่าไหร่แล้วปกติไม่น่าจะหลวมนะ
ไมล์ตัวนี้วิ่งอยู่ที่200,000 กว่านะ 230,000
อ๋อสองกว่าแล้วเหรอ
200,000 230,000คือรถมันเคยติดแก๊สมาก่อนมันถือว่าปกติไหมสั่นไหมสั่นไหมมันมีอาการสั่นไหม
V6 ตัวเนี้ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์
ถือว่าเรียบนะถือว่าเดินเรียบนะ
อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้อยู่
ถือว่าเดินเรียบนะแต่ว่า หลายๆคนที่เขาอยากได้คันนี้คือเขากังวลนะฮะเขากังวลเขากลัว
แต่ราคาหลักหมื่นนี่ถูกมากเลยนะ
หลักหมื่นถูกนะ
อืม
มันก็หายากนะถ้าเกิดตามเต็นท์มันก็อยู่150,000ได้ไหม
ฮะใช่ใช่มันจะอยู่ประมาณนั้นเทียน่านะมันไม่ได้ว่าเป็นซาฟิโล
150,000 160,000นะ
ไอ้หลักหมื่นในราคาซาฟิโลเลยนะ
ใช่ใช่ผมก็ขายทิ้งอ่ะพูดง่ายๆขายทิ้งอ่ะ ก็เลยแบบว่ามาทำคลิปดีกว่าเพราะว่าอย่างน้อยอ่ะคนที่มาไกลๆเนี่ยคนที่อยู่ไกลๆเงี้ยเขาจะได้รู้ ปัญหาของรถคันนี้ ว่าเอ๊ะทำไมเราขายถูกนะฮะว่าเราขายถูกอย่างนี้เราก็ขายตามสภาพนะฮะแต่ถ้าอย่างนี้ถ้าพูดถึงถ้าไม่ทำอะไรเลยได้ไหมขี่ได้ไหม
ขี่ได้อยู่ถ้าเกิดว่ามันกำลังอัดอะไรมันดีขึ้นเนี่ย
อ่าฮะ
อาการกินน้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็จะน้อยลง
เอางี้ดีกว่าช่างถ้าเกิดว่า สภาพแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราตีซ่อมเนี่ย ประเมินราคาได้ไหมประมาณเท่าไหร่
เสร็จค่าใช้จ่ายก็ไม่น่าจะเกิน30,000 บาท
ไม่น่าจะเกิน30,000นะ
อยู่ประมาณนั้น
รวมของรวมแรงเนาะ
จ้าอยู่ประมาณนั้นครับ
ไม่เกินนะไม่เกิน ได้อย่างน้อยก็ได้ความรู้แล้วว่ารถคันนี้ คือเครื่องมันหลวมนะฮะทุกคนฮะเครื่องมันหลวมนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่
แต่พูดถึงเนี่ยห ลักหมื่นเนี่ยเฉพาะตัว body ก็คุ้มแล้วนะ
บอกว่าใครที่รับได้นะฮะ คือช่างเขาบอกว่าเครื่องคันนี้นะฮะมันหลวมนะฮะถ้าเกิดว่าใครที่ดูอยู่นะฮะได้รับได้เอาไปซ่อมเองนะฮะหรือว่าจะฝากช่างซ่อมก็ได้ฮะนี่ก็ขาย 90,000 99,000นะฮะ
เครื่องแล้วก็ตกแค่แสนต้นๆเองใช้ได้ยาวๆเลย
อันนี้ ใช้ยาวเลยนะคันนี้นะฮะ เอาไว้ใช้ไหม
ฮะ
เอาไว้ใช้ไหม ซื้อให้เมียใช้ไง
ผมมีหลายคันแล้ว
โอ้ยช่างมีหลายคันแล้ว
มันเป็นโฉมแรกไงถ้าเกิดว่าโฉมสองอ่ะมันจะเป็นเครื่องสี่สูบตัวเนี้ยเครื่องจะแพง
อ๋อตัวนี้ใช่ไหม ตัวนี้เครื่องจะแพงใช่ไหม
ใช่ตัวนี้มันหกสูบเครื่องมันค่อนข้างจะเยอะหน่อย
เครื่องตัวนี้จะเยอะหน่อย
ใช่
ช่างมีช่องมีอะไรฝากอะไรไหมมีเพจไหมฝากลงฝากร้านไหม ถ้าเกิดว่าใครมาซ่อมมาหาได้ที่ไหนยังไง
เนี่ยครับอู่ยาวเซอร์วิสทุ่งคมตาลหมันซอย4ครับ
อ่ะ ทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างมีทำอะไรบ้างครับ
ก็เครื่องช่วงล่างครับระบบแอร์อะไรทุกอย่างครับครบวงจร
ทำหมดทุกอย่าง
ใช่
ทำทุกรุ่นทุกยี่ห้อไหม
ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ คันนี้เปลี่ยน คอยจุดระเบิดไปครับคอยชอบเสียครับ
อันนี้ก็เทียน่านะ
อันนี้เป็นโฉมสอง
พูดถึงโฉมนี้ก็สวยนะ สวยนะภายในสวยนะ
ได้ครับ
โอเคครับผมทุกคนครับคันนี้ก็ฮะก็สรุปว่ารถเครื่องมันหลวมนะฮะทุกคนครับถ้าเกิดว่าใครที่รับได้อยู่ที่ 99,000 บาทนะฮะ ก็เบอร์โทรผมจะทิ้งไว้ข้างล่างนะทุกคนฮะย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ครับผมรีวิวละเอียดอยู่ครับทุกคนครับ โอเคครับผมทุกคนครับยังไงก็ต้องขอบคุณช่างยาวนะ ที่ให้ความรู้เล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับทุกคนนะฮะเจอกันคลิปใหม่ครับทุกคนครับช่างยาวสวัสดีครับขอบคุณมาก